มาเลยครับทุกคนมาในช่วงดึกๆแบบนี้นะครับมีข่าวสารของเป๊ป กูเดล่ามาพูดถึงครับ แมนซิตี้รอฟังคำตอบครับเป๊ปตัดสินใจอนาคตภายในคริสต์มาสนี้ครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก อี เอส พี เอ็น นะครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะรอฟังคำตอบจากเป๊ป กูเดล่าภายในช่วงคริสต์มาสว่าสุดท้ายแล้วจะเอายังไงกับอนาคตของตัวเขาเอง สัญญาของเป๊ป กูเดล่ากับแมนซิตี้ครับเหลืออีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นและสโมสรก็อยากให้เขาต่อสัญญาเพิ่มหลังกวาดความสำเร็จมากมายรวมถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหกสมัย ยังไงก็ตามความสัมพันธ์อันยอดเยี่ยมระหว่างเขากับซิกกี้เบกิริสไตน์ผู้อำนวยการกีฬาฟุตบอลของแมนซิตี้หมายความว่าโค้ชวัยห้าสิบสามปีอย่างเป๊ปเองจะได้รับอิสระในการตัดสินใจว่าจะออกจากตำแหน่งในแบบไหนและเมื่อไหร่ เขาสอแววจะอำลาจากแมนซิตี้หลังพ้นศึกชิงแชมป์สโมสรโลกในปี สองพันยี่สิบห้า แต่รายงานก็บอกว่าการตัดสินใจครั้งสุดท้ายจะเกิดขึ้นภายในช่วงคริสต์มาสนี้นะครับ แมนซิตี้ครับตระหนักดีว่าเป็นงานชิ้นใหญ่ขนาดไหนครับในการตามหาคนมาแทนที่ของเป๊ป กูเดล่ามันยากมากและอยากได้เวลาเตรียมตัวมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อวางแผนและประเมินคนที่จะมารับช่วงต่อนะครับ เป๊ป กูเดล่านะครับเคยบอกไว้ว่าเวลาของเขากับแมนซิตี้อาจจะมาถึงจุดสิ้นสุดโดยเขากล่าวไว้หลังชนะเหนือเวสต์แฮมยูไนเต็ด สามหนึ่ง ว่าใกล้เคียงกับการออกจากตำแหน่งมากกว่าอยู่ต่อ แมนซิตี้ครับคาดหมายว่าเป๊ป กูเดล่าจะอยู่ครบตามสัญญาในปัจจุบันของเขาแต่ก็ทำใจมีโอกาสที่จะเห็นเขาอำลาจากตำแหน่งในปีหน้าเหมือนกัน ช้างเป๊ป กูเดล่าครับเคยผ่านการคุมบาเยิร์นมิวนิกมาสามปีบาร์เซโลนาสี่ปีทำให้ตอนนี้เขาอยู่ในตำแหน่งกุนซือของแมนซิตี้ยาวนานกว่าที่คาดไว้ครับ เชื่อกันว่าเป๊ป กูเดล่าครับไม่น่าจะรับงานคุมสโมสรอื่นหลังจากจบงานนี้ไปแต่เขายังมีความฝันที่จะคุมทีมชาติไปเล่นในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆด้วยนะครับโอ้โห นั่นแหละครับ ก็คือสถานการณ์ของเป๊ป กูเดล่าต้องมาตามครับรอฟังคำตอบของเขาว่าสุดท้ายเนี่ย จะเอายังไงต่อนะครับโอ้โหจะต่อสัญญาใหม่กับแมนซิตี้หรือว่าจะ จบกันแค่นี้นะครับมีสิทธิ์เป็นไปได้ทั้งสองทางเลยครับ แต่ทางแมนซิตี้รอความหวังว่าอยากให้อยู่ต่อแหละอยากให้เพิ่มสัญญาขึ้นไปแต่สุดท้ายแล้วไม่รู้ครับว่าทางเป๊ปเองจะพูดอะไรออกมานะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับตามข่าวสารกันต่อเลยของแวงซองกอปานีนะครับกุนซือคนใหม่ของบาเยิร์นเนี่ยเขาวอนอยากให้พี่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับเล่นด้วยความกล้าและความดุดันนะโอ้โหจะเป็นยังไงครับเนี่ย แวงซองกอปานีครับยืนยันไม่เปลี่ยนแนวทางฟุตบอลของเขาต้องการให้บาเยิร์นมิวนิกเล่นด้วยความกล้าและดุดันหลังเขาเข้ารับตำแหน่งกุนซือคนใหม่ครับ กอมปานีครับพาเบอร์ลี่ทำผลงานยอดเยี่ยมนะครับเลื่อนชั้นกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกตั้งแต่ปีแรกที่คุมแต่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงเมื่อฟุตบอลเกมรุกของเขาเจอบททดสอบแบบหินครับบนลีกสูงสุดแดนผู้ดี การตกชั้นของเบอร์ลี่ทำให้เกิดเสียงวิจารณ์ว่าแท็กติกของกอมปานีอาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมไม่มากพอแต่กอมปานีไม่มีความคิดที่จะเปลี่ยนแนวคิดแนวทางอะไรของเขาเลยนะครับจะคุมแบบนี้ เขาก็บอกว่า ผมไม่มีความตั้งใจที่จะกลายเป็นอีกคนเมื่อมาที่สโมสรนี้และเส้นทางอาชีพนี้ผมไม่คิดว่านั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องการ ผมอยากให้นักเตะบาเยิร์นแสดงความกล้าหาญครองบอลด้วยความกล้าหาญมีแนวทางชัดเจนเมื่อครองบอลแต่นิสัยของผมก็เป็นคนดุดันเหมือนกันดังนั้นผมอยากให้ทีมเล่นด้วยความดุดัน ผมอยากให้ทีมแสดงสองสิ่งที่เป็น character ของผมด้วยความกล้าสุดๆในตอนที่ครองบอลและในตอนที่ตัดสินใจแสดงความดุดันออกมาเยอะๆตลอดทุกนาทีของการแข่งขัน กอมปานีบอกว่าพวกเขาเนี่ยยังมีแรงกระตุ้นเป็นพิเศษในฤดูกาลหน้าจากที่สนามอาริอันซ์อารีนารังเหย้าของพวกเขาจะเป็นสังเวียนแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศครับเขาบอกว่า เป้าหมายของผมก็ค่อนข้างง่ายนะผมพยายามคว้าชัยในทุกนัดไม่สำคัญว่าจะเล่นที่ไหนสำคัญที่สุดคือเราอยากจะคว้าชัยชนะทุกนัด ถ้าให้ผมพูดตามตรงเนี่ยแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงที่มิวนิกอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าเรื่องอื่นอยู่สักหน่อยแต่ผมรู้ว่าแค่นี้แค่พูดเนี่ยทำให้ไปถึงรอบชิงไม่ได้หรอกมันต้องทำให้ดูนะครับ โอ้โหอันนี้คือสิ่งที่แวงซองกอบานีครับได้พูดนะครับบอกว่าอยากให้แข้งไบเยิร์นทุกคนครับ เล่นด้วยความกล้าและความดุดันนะครับดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ จัดไปให้ทุกคน จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมจัดไปให้วัยรุ่นจวดๆ